คือเราดูศิลปินมามากแล้ว
ใช
ให้ศิลปินดูแฟนคลับบ้าง
่ ใช่เล่นเกมอะไรดี
เกมอะไรดี คุณเตรียมเกมอะไรมา
เดี๋ยวก่อนเราหารายชื่อก่อนอ่ะคุณอ่านสามคนใคร
ดิฉันจะอ่านยังไง คนแรก โอ้โห ทุกท่านคะโปรดปรบมือต้อนรับลินแอร์ค่ะ หลังจากที่เธอหายไปนาน เธอกลับมาแล้ว น้องลินแอร์คะเชิญด้านหน้าจ้ะ ไม่หรอก ไม่หรอก
ทำไมแอร์วอนพวกพี่แบบนี้มาค่ะลูก
คนต่อไปนะคะ ฟิล คนสุดท้าย พี่เปียกค่ะ
เชิญค่ะพี่เปียค่ะเชิญค่ะไม่ได้ค่ะพี่เปียคนถ่ายรูปเยอะมากวางกล้องช่วย มาวางกล้องค่ะวางกล้องมาพักค่ะมาพักมาเร็ว
จริงๆเนี่ยจับได้พี่เปียกเนี่ยก็เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าชาวเมืองไม่ได้มีแต่ไซส์นี้อย่างเดียว เราเอาพี่เปียกมาคั่นว่าจริงๆแล้ว slender เราก็มี เพียงแต่อาจจะสัดส่วนอาจจะ subset อาจจะจัดการลำบากนิดนึง ไม่ยากค่ะพี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อน
ถ้านานเดี๋ยวต้อยอาจจะอุ้มมา
อ่า
เอ๊ะ คุณเกมเกมอะไรนะที่เราจะเล่นกัน
ยังสามคนไม่พอสามคนไม่พออันนี้หัวหน้าทีมนะคะไปหามาอีกทีมคนหนึ่งสองคนทีมละสองคนไปหาเพิ่มมา
เราแล้วทำไงดีคะ สรุปสรุป
อ่ะเร็วค่ะสองคนค่ะหาหาหนึ่งหาสองคนนะคะสองคนค่ะ
ว่าแล้วพี่เปียกพี่เปียกจ้องกูมาตั้งแต่
ชาวเมืองรักกันนะคะอย่าทะเลาะกันค่ะออกมาค่ะอีกคนนึงค่ะ
พี่เปียกจะมารักอะไรหนูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครออกช้านี่เราปรับแพ้เลยดีไหมอ่าหัวหน้าทีมหลินแอร์ค่ะทีม Slender ค่ะทีม Slender นะคะ
อ้าวหลินแอร์ไม่ได้พี่ช่วยหนูไม่ได้เพราะพี่เป็นพิธีกรหนูช่วย
เราเราเลือกให้น้องเลยดีไหมต้อย
ดูวุ่นวายเนาะ
อ่า
อ้าวทีมทีมที่ได้ครบแล้วนะคะทีมพี่เปียกนะคะมีประสิทธิภาพมาก
ทีมคุณอีกคนหนึ่งละคะ
ทีมนี้ ไม่นั้นที่ฉันจับฉลากนะคะ
หรือว่าให้ศิลปินจิ้มเลยไหม
อ่าศิลปินเลือก
จิ้มเลยเอาคนไหน
มา รักรักใคร ติดแอร์ลูกพี่พี่ทีช่วยพี่ทีช่วย
ชาวเมืองอาจจะ
อะไรเนี่ยไม่ไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อนเลยเหรอ
ไม่มีใครรักแอร์เลยอ่ะ
อ๋อ
อ่ะพี่ทีช่วยหน่อย
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
พี่ปู
ลูกเรียกเร็ว
พี่ปูมาช่วยน้อง
มานี่มานี่พี่ปูลูกเรียกเร็ว
มาช่วยหลินแอร์หน่อยเร็ว
พี่ปู
อ้าวเหรอ
ลูกเรียก
เอาช่วยพี่ฟิวหน่อย
เร็วลูกเรียกลูกอุตส่าห์เรียกแล้วนะเร็ว เร็วเร็วลูกอุตส่าห์เรียก
สี่ทุ่มยังไม่เสร็จนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณน้องทีครับขอบคุณครับ
อ่าได้ครบแล้วมา
อ่ะ
อ่ะเหมือนเขารู้เกมกันอยู่แล้วใช่ไหมคุณว่าเล่นกันยังไง
รู้เกมอยู่แล้วใช่ไหมคะเห็นกระดาษสือพิมพ์ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเกมอะไร
เกมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังหญิงหญิงขออนุญาตหลบก่อนนะคะ
อันแรกเอาเอากระดาษเท่านี้ก่อนนะคะแล้วดูเลือกไซส์มานะคะดูไซส์ค่ะดูไซส์ คิดว่าทีมไหนจะชนะคะ
อ่ะเราเราให้เวลาวางแผน
เราให้ยืนค่ะเราให้ยืนค่ะเหยียบค่ะ
ใครใครจะเป็นฐานใครจะเป็นยอดคิดกันเอาเอง
สามคน ยืนได้ใช่ไหมคะสามคนแผ่นแค่นี้ สามคนค่ะพี่ปู
พี่ช่วยมาเป็นกรรมการ
ใช่เดี๋ยวจะพับกระดาษให้เล็กลงค่ะเหลือแผ่นเท่านี้ ให้เหลือแผ่นเท่านี้ค่ะ ใหญ่ไปใช่ไหมคะป้าโอเคสำหรับป้าดูให้ จัดไปป้าสำหรับสำหรับฟิลด้วย ยังค่ะเดี๋ยวเราจะพับครึ่งหนึ่งอันนี้คือทุกคนผ่านนะคะ
เขาเขายืนกันได้
พับครึ่งค่ะ เดี๋ยวมีอันใหม่ให้ค่ะไม่ต้องกลัวค่ะแล้วมีใหม่ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนคะพับครึ่งแล้วให้เหยียบกันเลยเหรอคะ จริงๆเราควรจะต้องดูเขาแดนกันบ้างอะไรบ้าง
อ้าวเปิดเพลงอ่ะ เออลืมลืมลืม
อ่ะเดี๋ยวน้องหนูจ้ะขอ music เลยจ้ะ แดนกันให้มันๆนะจ๊ะ แดนข้างนอกกระดาษก่อนก็ได้พี่
เวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานาน
อ้าวให้เวลา สิบเอ้ยห้าวิพอหนึ่ง
ยืนค่ะห้ามห้ามห้ามออกมาจากนอกหนังสือพิมพ์นะคะห้ามออกจากนอกหนังสือพิมพ์นะคะ
สอง สาม สี
เก็บให้หม่ดค่ะเก็บให้หมดค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้นี้เสียงอะไรคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอกรรมการมาช่วยตรวจหน่อยค่ะพี่น้อยหน่อยพี่หนุ่ยช่วยช่วยตรวจตรวจหน่อยค่ะ ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
ผ่านผ่านค่ะแต่หนังสือพิมพ์ดิฉันเย็นมากเลยค่ะ
อ่ะผ่าน ผ่านค่ะผ่านอ่ะงั้นเราก็เตะโอ้โหนี่มันสร้างอะไรคะเนี่ยอันเนี้ย
เย็นมากค่ะ
ช่วยคิดเผื่อรอบต่อไปด้วยอะไรด้วย อ่ะพับครึ่งค่ะพับครึ่ง พับหรือยัง อ่ะพร้อมแล้วมิวสิกเต้นนะจ๊ะเต้น
ถ้าแบบว่า
รักใคร เธอมาจากไหนฉันเคยดู ตัวเตรียมดูกันไว้แป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้
อ่ะพร้อมไหม
อ่าค่ะ สามสามวินาทีค่ะยืนค่ะ
หนึ่ง สอง
สาม
เออ เราจะถามกรรมการดีไหมอะ
จริงๆเราถามกรรมการดีกว่าตัดสินเนาะ
นะเพราะว่ามันตัดสินด้วยสายตาไม่ได้นะเนี่ยต้องใช้กล้องแล้วล่ะ
หรือว่าจะเราจะเล็กกว่านี้อีกสักหนึ่ง ชอบการขี่คอไม่ใช่เหรออ่ะ
ปกติก็เห็นชอบขี่กัน ถ้างั้นเราเอายังไงดีล่ะคุณ ชนะหมดเลยสามคน
อ่าโอเคโอเคค่ะ
อ่ะงั้นก็ปรบมือให้กับผู้ชนะทั้งสามทีมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเคลียร์เวทีแป๊บหนึ่ง
จริงๆต้องให้ฟิลเต้นอีกสักเพลงเนาะ
เอ๊ะทำไมเขาดูเหนื่อยกันขนาดนี้ เราแค่ให้มาเล่นเกมพับกระดาษไม่ใช่เหรอคะ
เห็นไหมคะเกมเราง่ายๆสนุกสนุก ไม่เห็นต้องกลัวอะไรกันเลย
ใช่ เครื่องมือปฐมพยาบาลช่วยเตรียมพร้อมไว้ด้วย อ่ะเราก็จบเกมกันไปเกมหนึ่งละ เข้าห้องน้ำ
แล้วทำไมต้องเข้าสองคน แล้วทำไมต้องเข้าสองคน
เขาไปช่วยประคองกันบ้างอะไรบ้าง คุณไม่รู้เหรอว่าลูกชายคุณเขามีฉายาว่าปืนใหญ่
ประคองอะไร ดิฉันไม่ต่อดีกว่า
ไม่ต่อเราจบกันที่ตรงนี้ดีกว่าก่อนที่มันจะลามปามอีกแล้ว
อ่า
อ่ะศิลปินเราก็ไปกันหมดละ
ศิลปินค่ะถึงเวลาร้องเพลงแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาฟังน้องนิกร้องเพลงกันกันต่อเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ น้องนิก
อ่า ถ้างั้นชาวเมืองลุกขึ้นยืนเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่พี่ๆค่ะแม่ๆด้วย
แม่แม่ด้วย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แม่อุ้มคะนะคะ คนนึง แม่น้อง
อ่ะ พี่ฟิวมายืนเต้นข้างหน้ากับน้องเลยดีกว่า
พี่ด้วยมาให้หมดเลยโอ๊ยปวดท้องกินเยอะอะ